สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดียามเช้าพี่น้อง กำลังสิประมาณ หกโมงครึ่งนะพี่น้อง เขากำลังเคี้ยวพี่น้องเขากำลังเคี้ยวงาม ตะเวนก็กำลังขึ้น บรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นา บรรยากาศยามเช้า เขากำลังเคี้ยวงามพี่น้องเลย กำลังมาน ถ้าปูน่าสิไปโรงเรียนพี่น้องเบิ่งหันมาอยู่ทงนงน่ะล่ะ หันธงมาอยู่
พี่ล้างให้เบิ่ง
เป็นล้างให้เบิ่งแหน่เบิ่งธงงามแหน่ไว้ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันน่ะครบอายุเขาโรงเรียนแต่ว่าไปผากไว้ซื้อเนาะพี่น้อง นี่ ไปเพิ่นสิไปส่งเพิ่นสิไปเรียนอยู่น้ำยาเพิ่นอยู่โรงเรียนมันสอบพุ่นน่ะพี่น้องเจ็บปุ่นนะ
สวัสดี
เลสลัดก็ได้
สวัสดีพี่น้องไปโรงเรียน สวัสดีไปไปได้ค่ะ
ไปไปไปกับสลัดได้ไหม ไปไป ปีสบายดีทั้งปี เชียร์
ยกมือเลย
ไปวันนี้ไปยางไปโรงเรียนไปสบายดีแม่ครู่เราอยู่ นี่พี่น้องทงคนน่ะอ่ะปินมาให้ก็จับเบิ่งอยู่ทงไหนไว้ปินทงมาให้เบิ่งแน่ เชียร์ปินทงมาก็จะเบิ่งอยู่งามๆน่ะทุงน่ะเบิ่งในทุงพุ่นน่ะเป็นผูกรถได้พี่น้อง ยาเพิ่นซื้อให้ไปเด้อปะ ป้าวันนี้หมวกเอาอยู่บ่ มา
ไอ้ลูก หมวกเอาไปอะไรไอ้ลูก
นี่แต่พุ่นน่ะ ให้สลัดไปส่งอยู่โรงเรียนหรือส่งวิทง เจ๊ป่าน่ะเบิ่งปลาอยู่พุ่นนะ ปลาปลาอุ้ย พอพุ่นน่ะใส่ปลา ใส่เวท ปลาคอ มาแน่ นี่กำลังส่งภาพปูนาขึ้นรถ กับสลัด
นางก่อน
โอ้เสียนไปนั่ง
ลบลบก่อน ก็นั่งกินข้าวแหละ
เออกันนั่งกิน
นั่งลง
โยด
บ๊ายบาย
ข้าวก็แม่จะปรุง
บ๊ายบายกล่องนะ
แห้งอยู่คือยันแต่ยันแต่เห็นปิดหน้าปิดตา
ไปส่งโรงเรียนมาเด้อ เลือกมันลงมาดูว่าก็
ไปเที่ยนอยู่บนศอกพี่น้องเลยเพิ่นบอกอยู่นี่
บ๊ายบายแม่ไปสลาดไหม
ไปหาแม่ยามัน ยามันเป็นคู่
นาลีเซ่เหรอ
ยก
บาย
น้าอยู่เฮียนวะ
เออเอออยู่เพียแล้วอยู่ให้บ้าน
เจ็ดโมงไปสามนี้ เฮียนของแปดโมง
โยหักมันน่ะเนาะ
พ่อแล้วเนาะไม่ต้อง
ห่อข้าวต้มพัด พี่น้อง ข้าวต้มพัด
บัตรตัวนี้ก็เอาบ่วงตั้งหากแม่
ใส่หมักถั่วเหลือง ใส่หมักถั่วเหลือง
เอาบ่วงตั้งหาก
ใส่หมักผักทองนำ
ใส่กับเขาคือบ่วงตั้งหาก
ให้แม่ห่อให้เบิ่งดอกก้อยห่อบ่เป็น
ใหญ่หรือน้อยนะหรือว่าใหญ่อีกวะนี่นี่
เชีย เออพอดีพอดีอย่าเอา
ห่อข้าวต้มพัดพี่น้องห่อข้าวต้มพัด ใส่บาตรห่อข้าวบุญห่อข้าวสลากอยู่ประเทศลาว อันนี้เป็นข้าวคั่วใส่กะทิใส่น้ำตาลเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น เป็นใส่ใส่
ใส่ตัวเรืองครับ
ใส่ถั่วเหลืองกับมะอื้อ
หมักอื้อ ภาษาลาวเอิ้นอื้อ มีแต่ข่าวขากันเนาะ
มีไข่นะ
ฟังข่าวกันนะ
ไม่แม่ห่อ
มีไข่นะ
อืม ใส่ใส่เยอะๆเลยด้วยแม่ เพราะว่า ใส่ใส่น้อยได้มันบ่แซ่บ
ต้องแห้งกันเนาะ ต้องมาเอาลูกกระตักเนาะ
อืม
แป้งจอบ
มันคือนุ่มย่าง
แป้งจอบมันก่อน
ซื้อมีตาเท่า แล้วมีตาใหม่ไหมเนี่ย
นี่จ้ะ
อยู่หลังขุนหลังสู่หน่อยวางกองที่เหลืองอ่ะ เดี๋ยวให้แย่ต้องช้างอ่ะ คนละอันเลย เออแหละ มันจะข้างเลยนะจ๊ะ
ก็แล้วอีกมานำบ่แล้ว
สู้กินหรอ
มันลูกสจันก็มีอยู่แล้วนะ
เห็นน้องมันอยู่บ่ สงสัยบ่เห็นดอก
คนร้าย
คนร้ายมา
คนหลาย ยามันบ่เห็นกันดอกยานว่าน้องสามกันมา
คนอายุทุกคนเท่าไรทุกคนอายุเท่าไร
ลุงพลนะบอกว่าแล้วปล่อย ข่าวลุงพลนะ แล้วว่าแล้วปล่อยหอยน่ะแปดโล ปลาคอสามโล
พอพออยู่
แปดสามสามแปดกว่า แล้วบอกแล้วบอกเด็กเท่านี้เลย ข่าวในโทรทัศน์ ข่าวลุงพล แล้วบอกว่าแล้วแล้วปล่อยหอยแล้ว เขาจะถามดิพวก เอฟ ซี เขาถามว่า เด็กยังเหมือนหวดนี่สิซื้อเด็กยังแล้วว่าปล่อยหอย ปล่อยหอยก็ปล่อย ปล่อยหอยก็ปล่อยปลา
ระวังหอย
ไปหอยขี้ไปหอขี้ได้ฮะพี่สอบกินเองเลย
เออขึ้นไปหอนะกินเอง
ต้องจื้อหอของตัวเองให้ได้แล้วก็กินเอง กับบกกูก็บอกไปส่งอยู่ในอยู่ในคอก
เออก็ห้ามเขาไปไหนแหละ
บ่ได้เอามาเพิ่นเนี่ย
เออ บอยละ
อยู่ในห้องแล้วอยู่ในห้อง
อีเดวันไม่หิวร้านไปเถอะไปส่ง
เขาดึงมันไปยังไงมัน
อ่ะ
เฮ็ดนาเกลีย
อยากไป
งามเสยพี่น้อง
ได้ มันเฮ็ดนาเกลียได้หลากร้าน
นี่เนี่ย เฮ็ดนะ หองามหอเป็นเสย
ไปเข้าไปเลย
มาหองามกว่าอีแม่อีก ไปซื้อยาให้ลูกว่ะ
ลูกแม่นยันไป
ไปใส่โตหกพันเด้อแม่กับน้ำมันโตจะเอาหัวน่ะเศร้าพันน่ะ
ลูกสาวหลายันบ่ได้ขะดองสองแสนคือคนอื่น
เรื่องของพอบังหามทั้งของ ทั้งของอีดาวัน
แม่นบ่
บ้านน่ะ
สองแสนกีบ
สองแสนบาท
ซาร่า
เออยา
ซาร่าซาร่า
ยาสละที่ผีก็ได้ที่ผีใครกลัวได้เลย เออ
เออทิปปี้
สละมัน
มันนาน
เออ กินตลอด
มันบ่ได้ผล ทิปปี้
กูเคยมากินยา
อัดกับไปเม็ดเดียวอะ
กูเคยมากินยาซาร่า
เออมันสีเห็ดสมองเสื่อม
ยาซาร่าดี
จะดีได้แต่ยามันเพียงสิดี ว่าอยากกินยา กูก็บ่อยากกินนะยา กินยายังบ่ดี
อุ้ย งามเสือแน่เท่านั้น
โอ้มีคนหยองก็หยองตัวเอง
อ้าวยอมตัวเองว่ะ
ลุงพลอายุเท่าไหร่ประมาณห้าสิบ
จะถามอะไร
ประมาณห้าสิบกว่าบ่หรือว่าหกสิบกว่า
ต้องเข้าไปถาม
ต้องเข้าไปถามที่ลาวที่ไทยใช่ไหม
คนคนที่ติดตามข่าวแล้วเขาจะหูดี
มึง มึงเคลียร์มึงโหลดคู่เกิดน่ะมีแน่นอนแหละอันนี้นะเพราะเราดัง
แล้วดังสิตาย คนดังแบบนี้ใครก็ลงเวิร์ดรายละเอียดอายุใครได้ วันเดือนปีเกิดได้
เขาเป็นอันนี้
กูดิกูเอาไว้หนึ่งเอา
อีแม่ก็คือขัวเป็นบ่
เดี๋ยวมันเป็นไง
จ้ะ
มันยังบ่สุกอ่ะ
เออ
กะหนึ่งเฮิงน่ะ หามใส่หามปั่นใหญ่เด้อปั่นน้อยๆเพราะว่ายัน เก็บใส่หัวนะ เลยไปข้าง เรียนงามๆมาเด้อเด้อ
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง
อ๋อกะตั้งแดงบ่เจีย
ไม่ใช่
อ๋อนี่เฮ็ดป้าป้าจากกะตั้งแดงบ่
รู้ว่าคนมันจะกันมา
เอ้อ
เออ
อันผู้ห่างฮอแต่ว่านี่ท่านฮอ
อืม ถ้าแม่มอน่ะเขากล่องน้ำไปไว้ มา
โอ้ยเป็นผู้ส้มที่ดีก็ได้ เพราะว่าบวง
ไปห้องอันแม่ สุดไปห้องจะพาไปเดี๋ยวได้ตัวนี้นะ
บ่ฮอก็มานั่งเขากล้องซื่อๆบ่เลย
มันเขากล่องก็ซื้อมาไหม
มันจะเก็บห้องจะพาถึงแล้วไปห้องนะปวดแบบแบบห้อง
ฮอก็จะมา
ไปห้องห้องไปห้องจะพาถึงนะจะพา
ซื้อนี่แล้วก็เสีย
คือยัง
มีบ่ได้เงิน
นี่ยัง นี่ยัง
ซื้อยาเด้กูตายป้าเลยเนี่ย
เจีย
ตายตายซะ
กูเป็นกูเป็นเลือดดังออกเข้าใจว่าดิ
รู้
เจียเลขไทยซื้อแล้วบ่อีหล่ะ
ยัง มันซื้อ
ซื้อแล้วมา
คือถือมันออกขึ้นออกดิแวะ
กูย่านมันออกมาดิซื้อมา
มันออกดิแวะ
คืนพันพันเห็นมา
ย่านออกมา
ยังเลยที่นอนนอนบ่อ่ะ อืม
ตามภาษาลาว
ภาษา
ตามภาษาคนเหรอ ซื้อเลข
ซื้ออยู่มา
ซื้อเลขซื้อให้คอยเอาเรื่องเงินค่าค่าหัวอะไร มาเจีย
มาหมูแรงถืออีกเด้อ
มาเจียเนาะเอาไปซื้อกินเนาะ
อย่าไปตองพอดีมันก็งาม
เจ้างามใจเบิ่งดู <laughs> งามบ่นะ
เสียมามาหัวนะสิไปข้างไว้ก่อนก่อน
เดี๋ยว เจียวเป็นหนึ่งก่อน
ปุ่นไว้จับใส่อุ้ย
เฮ้ยอะ
กินเลยก็ได้ ไม่สวยเลย
โอ้ยสู้กับกินไหนคือเก่า
มันก็ ดูเอาไปตองใส่นะ
แม่แจ้งเจ้าฮอพ่องกี่คือไปโชว์เนี่ย
เด้
ว่าไทยไหมนิ้วเฮานะนี่นี่สองสี่หก
เจ๊งสลัดอ่ะ
สลา เห็ดพี่น้องเอ้ย
จ้า
ว่าเอาแต่
ต้องคอย
เทศนีเทศนี
ความทุเรศ
ห่อห่อนักกินบ่
เนี่ยแม่นเวิร์ดนี่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกหอไปเลย
ใส่หนึ่ง
ยอมแพ้น้องแล้วเอ้ยเฮ็ดฮอบ่เป็น
ถ้าไปตอนแค้งมันสิเป็นง่ายกว่านี้อยู่
ยาไฟใคร
แต่ว่า
แต่ว่ามันเหนียว
ก็อีบ้านเลย
เรียมา
แห้ง
มาละวันยามึงบ่นี่
อย่าค่อยเองค่อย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 บ่สำบาย
ห่อแล้วก็ไปนึ่งพี่น้องถ้าเบิ่งว่ามันสุกว่าสิเป็นแนวใดหน้าตาสิเป็นตาแซ่บอยู่บ่
ที่พ่อกินได้นะว่า
บ่ค่าข้อหรอกมั้ง
สุกมันสุกแล้วมาถ่ายเบิ่งใหม่
น้อยๆแน่ๆท่อปกติบ่มือน้อยแต่ว่าเฮ็ดก็ได้
เยียบเยียบเยียบ เอาเพลงใหญ่แถมมากินบ่แซ่บอันใหญ่น่ะอันน้อยแต่แซ่บแต่อันน้อยแล้วแต่
มืดบางเพี้ยนบ่ล่ะ
เอาเสียเข้าไปเสียจ้ะ
ยันว่าสิมาเสียบาย
หัวเขาอันนี้แล้วมัน
เดี๋ยวเอา
เขาไปโรงเรียน
ตัวน้อย
ไปแล้วสุดจะ